สวัสดีครับ วันนี้จะพาตัดต่อวิดีโอนะครับ คลิปที่แบบว่าโดดเด่นสร้างความสะดุดใจนะครับ กดไปที่บวกนะครับ แล้วกดถ่ายวิดีโอจากกล้องหลังให้เป็นมืดๆแบบนี้เลยนะครับ กดไปเรื่อยๆเลย กดติ๊กถูกนะครับ จากนั้นเนี่ยก็กดไปคำว่าสติกเกอร์นะครับแล้วไปค้นหาคำที่คุณอยากจะตกแต่ง เช่นโอป้าจะไปป่านะฉันจะไปเที่ยวป่าก็กดคำว่า green อยากจะได้พื้นหลังเป็นแบบหญ้าสีเขียวๆนะก็กด green หรือเราจะพิมพ์คำว่าสีเขียวก็ได้นะครับ อันนี้มันง่ายดีนะก็เลยพิมพ์คำว่า green นะครับ แล้วก็ขยายครับ ขยายออกไป ขยายออกไป ขยายออกไปนะครับ แล้วก็กดสติกเกอร์อีกครั้งหนึ่งไปตกแต่งด้วยต้นไม้ที่คุณชอบ คุณก็กดคำว่าต้นไม้หรือ tree นะครับที่แปลว่าต้นไม้ อันนี้กรณีที่คุณอยากเข้าป่า คุณอยากไปทะเล คุณก็พิมพ์คำว่าทะเลนะครับ คุณอยากจะไปป่าเขาตรงไหนพิมพ์ได้เลย เนี่ยตอนนี้โอป้าเข้าป่านะครับ ก็จะพิมพ์คำว่า ต้นไม้แล้วก็อยากจะใส่เมฆก่อนนะ พิมพ์คำว่าเมฆได้เลย พิมพ์ได้ทั้งอังกฤษและไทยนะครับ แล้วก็ขยายนะครับ ขยายขยายขยายนะครับ อยากจะแต่งแบบไหน create ไอเดียได้เลย คลิปแบบนี้ก็น่าสนใจนะ แล้วคุณจะอัดเสียงคุณเข้าไปก็ได้นะครับ แล้วคุณก็กดคำว่า tree หรือต้นไม้ก็ได้นะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ไปเลยนะครับ ต้นไม้ที่คุณชอบนะครับ คุณชอบต้นไหนก็ใส่ไปเลยจ้า ที่ป้าใส่สีเขียวเพราะว่าให้มันเป็นสนามหญ้าเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ใส่ต้นไม้เยอะแยะเลย ตกแต่งตามใจชอบครับ มันจะมีทั้งรูปภาพเคลื่อนไหวแล้วก็ภาพนิ่งนะ แล้วแต่คุณชอบนะครับ คุณก็เลือกได้เลยขยายตามใจชอบ จากนั้นกดสติกเกอร์ครับ ก็ลองไปใส่ดูอย่างเช่น travel นะครับที่แปลว่าการเดินทาง นักท่องเที่ยวเนี่ยคุณก็ลองเอาคำพูดเหล่านี้ไปใส่ได้นะครับ แล้วพอคุณ search มาคุณก็เลือกเลย มันจะมีรูปเครื่องบินนะ อย่างโอป้าก็บอกละ ในวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอป้าก็จะใส่เป็นรูปแบบคนเดินทางนะครับใส่เป็นรูปคนเดินทางขยายได้ครับ ก็เป็นตัวเราเดินทางนะครับ แล้วก็ใส่ที่สติกเกอร์อีก เราไปดูซิมีอะไรใส่บ้างอ่ะป้ายบอกทางนะครับ อันนี้เราจะไปป่าไง เราก็เลยใส่ป้ายบอกทาง คุณก็ไป create ได้ คุณจะไปทะเลก็ได้นะครับ เห็นไหมมีช้างม้าวัวควายนะครับ มีเครื่องบินเต็มไปหมดเลย จะใส่นกจะใส่เครื่องบินนะ อย่างเช่นโอป้าใส่เครื่องบินใช่ป่ะ โอ้โห เหมือนอยู่แค่สนามบินเลยนะ ใส่เครื่องบินนะครับ ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ หรือจะใส่ตัวอื่นก็ได้ที่คุณชอบนะครับเนี่ยอย่างเช่นใส่ปักหมุดใส่ให้มันน่ารัก จากนั้นนะครับ เราก็จะใส่รูปของเราเข้าไปก็ได้นะ จะเป็นรูปที่คุณเฟี้ยวใส่ชุดเดรสชุดอะไรไปเที่ยวตามต่างจังหวัดก็ใส่ไป แต่ในเครื่องนี้โอป้ามีแค่รูปนี้นะ มันอาจจะดูแบบนั่งหน่อยจริงๆ มันมีรูปเที่ยวอีกเครื่องหนึ่งก็ใส่รูปนี้แล้วกันนะครับ ก็กดตกลงนะครับ กดตัดพื้นหลังออกเห็นไหมมันตัดพื้นหลังให้ด้วย ขยายเลยจ้านะครับ แล้วก็มาใส่เพลงที่คุณต้องการนะจ๊ะ คุณก็จะได้คลิปที่แบบว่าเจ๋งๆละ คุณจะอัดเสียงเข้าไป จะทำเป็นหนังสือเสียงสั้นๆก็ได้จ้า วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ใครชอบคลิปแบบนี้พิมพ์ชอบครับ